การที่เราไปช่วยเพื่อนนะครับแล้วเขานำเอาเงินที่เราไปช่วยเนี่ยไปทำในเรื่องที่อาจจะไม่สุจริตถือว่าเราบาปไหมครับพระอาจารย์ครับ
ถ้าเราไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ
ครับ
คือเราไม่รู้เรื่องเข้าเงินไปทำอะไรเนี่ยเราไม่บาป
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเรารู้ใช่ไหมแล้วเรายังให้ไปเนี่ย แล้วก็อาจจะให้ด้วยความเห็นดีด้วยเนี่ย
ครับ
อันนั้นบาป
อืม
แต่ถ้าเราให้ด้วยความเกรงใจหรือว่าด้วยความ ไม่สบายใจเนี่ยยังไม่ถือเป็นบาปเพราะเราไม่ได้มีเจตนาสนับสนุน
ครับ อ๋อเราไม่รู้แต่มันรู้ภายหลังนี่นี่สิ
ก็ไม่บาปเพราะว่าบาปนี่อยู่ที่เจตนา
อ๋ออยู่ที่เจตนานะครับภายหลังถึงแม้ว่าเขาจะเอาเงินนั้นไปทำเรื่องที่ไม่สุจริตก็เนื่องจากเราไม่รู้ในตอนแรก
อือฮึ
นะครับอ๋อ
อืม
ทั้ง5ประการที่พระอาจารย์ได้แนะนำน้องเมย์ได้ตักเตือนป่ะครับเพื่อนแบบถูกเวลานี่สำคัญที่สุด
บางทีอาจจะไม่ถูกเวลาค่ะ
อาจจะไม่ถูกเวลาอาจจะเป็นข้อนี้
อาจจะยังไม่ถึงเวลา
อ๋อเพราะว่าอะไรตอนนั้นเขากำลังโกรธเราอยู่เหรอฮะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่แล้วไปเตือนอย่างนี้เขาก็โกรธค่ะนี่พระอาจารย์คะถ้าสมมุติเราไปเตือนแล้วเขาโกรธเราแล้วเอาเราเนี่ยไปพูดจาเสียหาย
อ๋อ
ในทิศทางที่เสียหายกับคนอื่นๆเราควรไปแก้ไขไหมคะพระอาจารย์โดยการแบบพูดคุยกับเขาหรือว่าไปแก้ไขกับคนบุคคลที่เขาไปพูดต่อต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูดอะไรให้เสียหายครับ
ก็อาจจะไปพูดเอ้ยเราแบบใจร้ายไม่ ช่วยเหลือเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้
โอ้มีตังค์เป็นคนเป็นดาราน่าจะมีเงินเยอะแยะทำไมไม่ช่วยเพื่อนอย่างนี้เหรอ
เออแต่ก่อนช่วยได้ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ช่วยเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไม่รักเพื่อนแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับ
การชี้แจงก็มีประโยชน์นะและเป็นความเป็น
อือหือ
มันเป็นความเป็นธรรมของเรา
อืม
แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถจะชี้แจง ให้กับคนได้ทั่วหมด ความเข้าใจผิดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราไม่มีทางที่จะ พบว่าคนเนี่ยเข้าใจเราถูกได้ตลอดเวลา เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องทำใจเหมือนกันนะว่าคำนินทาก็ดีความเข้าใจผิดก็ดีเนี่ยเป็นธรรมดาของชีวิต
อือหือ
ถ้าเราไปคาดหวังว่าทุกคนต้องเข้าใจเราถูกหมดเนี่ยเราจะไม่มีความสุขเลย
อืม
เพราะว่ามันจะต้องเจอคนนู้นคนนี้ที่เข้าใจเราผิดตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเราทำถูกเรามีความจริงใจ บางทีเราก็ต้องปล่อยวางบ้าง ยกเว้นว่าบางคนบางท่านที่ไปมีความสำคัญสำหรับเราแล้วก็เข้าใจเราผิดอย่างมากเราก็ต้องไปชี้แจงแต่ว่าถ้าเราจะไปตามแก้
อืม
ทุกคนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เหมือนกับเราเป็นดาราเนี่ยมันก็ต้องมีคนทั้งชม
ครับ
และมีคนทั้งวิจารณ์
ครับ
เราจะให้คนที่วิจารณ์เราเนี่ยมาชมเราเนี่ยไม่มีทางสำเร็จ
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาโลก นะ
อืมค่ะ
ครับ
การยอมรับว่านี่เป็นธรรมดาโลกเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขเราจะเป็นดาราอย่างมีความสุขเราจะเป็นศิลปินอย่างมีความสุขถ้าเราเข้าใจว่ามันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรามีคนที่เข้าใจเราไม่ถูกต้อง นะ
อืม
ข้อสำคัญคือว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราทำด้วยความจริงใจที่เหลือนั้นเนี่ย ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่ายกผลงานให้เป็นของความว่าง นะ
อือฮึ
ก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป
อืม
นะเราทำดีที่สุดแล้วนะ
ครับ
อันนี้เราจะเป็นดารายังมีความสุขเราจะทำอาชีพใดเราก็จะมีความสุขเพราะว่า เราเห็นความจริงของโลกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง
อืม
อืม โหแต่ว่ามีบางช่วงค่ะพี่โจมค่ะคือแบบ
ครับ
พอ พอแบบเราไม่ไปช่วยแล้วเราโดนเพื่อนเขาว่าอย่างเงี้ยเราก็โกรธค่ะพระอาจารย์
อืม
เรามีโกรธอย่างนี้ เราจะบาปไหมคะ
บาปไหม
คือ คนที่โกรธเราเนี่ยเขาทุกข์
อืม
เราอย่าไปทุกข์ตามเขา
อือฮึ อืม
ใช่ไหม เขาด่าเขาว่าเราเนี่ยเขาทุกข์อยู่แล้วแต่ถ้าเราไปโกรธแล้วเราไปด่าว่าเขาเนี่ยอันนี้เราก็ ทุกข์แล้วเราก็ไปสร้างกรรมเพิ่ม
อืม
นะเขาด่าว่าเราเราเฉยๆอันนี้ไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกับเรื่องบาปไม่บาปมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
ครับ
แต่ทันทีที่เราโกรธเขาแล้วเราด่าว่าเขาด้วยเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังสร้าง กำลังสุมไฟเผาใจตัวเอง
อืม
แล้วก็ไปสร้างบาปกรรมคือการไปว่าเขาเนี่ย มันก็เป็นบาปได้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มุสาวาทาเนี่ย ศีลข้อที่4เนี่ยมันรวมไปถึงการที่การพูดจาหยาบคายหรือการที่พูดจาที่มุ่งร้ายด้วย
ครับ
อืม
พระอาจารย์ครับเห็นเขาบอกว่าการที่เราได้มาเจอใครสักคนในชาตินี้แสดงว่าชาติที่แล้วเราได้ทำบุญร่วมกันหรือมีกรรมต่อกันหรือมีเวรต่อกันเรื่องนี้จริงไหมครับ
เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะ
อ๋อ
ทำบุญร่วมกันก็ได้มามีคู่ได้มาเป็นคู่กันก็มีอันนี้พระเจ้าก็ตรัสไว้
อ๋อครับ
อันนี้เรียกว่าคู่บุญ
ครับ
แต่ว่าบางทีทำกรรม หมายถึงทำบาปต่อกัน
ครับ
ก็มาเจอกัน ก็กลายเป็นคู่กรรมได้เหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมครับอย่างน้องเมย์เมื่อชาติที่แล้วอาจจะไปยืมเงินเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่คืน ชาตินี้เขาเลยมายืมกลับอย่างงี้มีไหมครับอย่างงี้เป็นมีความเป็นจริงไหมครับ
อาจจะไปติดหนี้ไว้ ไว้เมื่อชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มัน ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ว่า
อาเป็นหนี้ต่อกัน
อืม
เราไม่รู้ว่าอดีตเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
อยู่ที่ว่าเรา วางใจอย่างถูกต้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม อืม
เขายืมเงินเราไป
ครับ
นะ เราก็ได้บุญนะ
ครับ
เพราะว่าเราทำเพื่อช่วยเหลือเขา
อืม
นะยิ่งเราไม่ได้คิดดอกเบี้ยหรือคิดดอกเบี้ยน้อยมากเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นการช่วยมันก็ได้บุญแต่ถ้าเกิดว่าเขาเบี้ยวเขาโกง
อืม
มันเป็นบาปของเขา นะ และถ้าเราใจไม่ทุกข์ร้อนไปกับสิ่งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะทำใจว่าชาติที่แล้วเราเคยอาจจะ
อา
ยืมเงินเขาแล้วไม่คืนหรืออาจจะคิดว่ามันเป็นธรรมดาที่คนเราเนี่ย บางทีเขายืมเงินแล้วเขาไม่มีปัญญาจ่ายเขาก็หายไปก็เราก็ไม่เดือดร้อนเราไม่ทุกข์
อา
เพราะเป็นไปได้ว่าหลายคนเนี่ยนะเขาไม่มีปัญญาจ่ายเขาก็เลยหายต่อมไปเลย
อืม
อืม
นะแต่ถ้าเขาไม่คืนเนี่ยมันเป็นบาปของเขานะ
ครับ
เราไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอะไรด้วย
อืม
อื
อานะครับ
ม
แต่อาจจะมาอยากจะเน้นนะ
ก็
เสียเงินนะ
ค่ะ
ก็ให้เสียแต่เงิน
ครับ
ใจอย่าเสีย
อืม
อืม
สุขภาพกายอย่าเสียบางคนเสียเงินไปแล้วเนี่ยนะถูกโกงไปแล้วเนี่ย
ครับ
ใจนี่ทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
ก็เลยล้มป่วยเสร็จแล้วทำงานการก็ทำไม่ได้ดีเพราะว่าป่วยเพราะว่าไม่มีอารมณ์
ครับ
เสียงานอีก
ใช่ครับ
นะแล้วก็ ความหงุดหงิดก็ทำให้เรา ระบายอารมณ์ใส่เพื่อนใส่ลูกใส่พ่อแม่ นะเสียสมรรถภาพอีกก็กลายเป็นว่าจากเสียเงินก็กลายเป็นเสียใจเสียสุขภาพเสียงานแล้วก็เสียสมรรถภาพ
อืม
อันนี้ไม่ฉลาดเลย
ครับ
ถ้าจะเสียเสียอย่างเดียว
ครับ
อย่าเสียต้อง5อย่าง
เสียเงินแล้วเราก็ยอมจบตั้งแต่ตอนแรกเราก็จะได้ไม่เสียสุขภาพ
แล้วก็ไม่เสียใจไม่เสียงานไม่เสียสมรรถภาพ